รวมคำเตือนจากพระอริยสงฆ์ของไทยเหล่านี้ เคยเตือนไว้ถึงเหตุการณ์ในปี 2560 ที่จะมาถึง ไม่แน่ใจว่าจะเชื่อกันหรือไม่ แต่เห็นบทความนี้แล้วอยากจะส่งต่อ และเตือนใจแก่ท่านๆอย่างน้อย ก็จะได้เตือนสติพวกเราให้ทำในสิ่งที่ดี คิดในสิ่งที่ดี ในช่วงชีวิตที่ยังเหลืออยู่ จากคำทำนายเรื่องภัยพิบัติปี 2555 ถึงปี 2560 โดยพระอริยสงฆ์ของไทย พระสงฆ์ไทยมากมายหลายรูป ท่านพูดถึงภัยพิบัติให้ลูกศิษย์ฟังดังต่อไปนี้ หลวงปู่แหวนสุจินโน ต่อไปสิ่งที่ไม่เคยเกิดก็จะเกิด คนจะตายหมู่กันมากขึ้น ที่ไหนมีคนรวมกลุ่มกันมากๆ อย่าได้เข้าไป จะมีอันตรายมาก หลวงปู่ชอบฐานสโม น่าเสียดาย สร้างกันมาเป็นร้อยร้อยปี แต่จะต้องมาจบสิ้นกันในวันเดียว หลวงปู่สังวานเขมโก ได้นิมิตเห็นกรุงเทพน้ำท่วมสูงประมาณเสาไฟฟ้า หลวงปู่สวง อ่อยเตือนสรูน ปีพุทธศักราช 2550 ถึง 2555 หางนาคกวาดน้ำให้โลกมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว กำลังจะกวาดน้ำขึ้นมาล้างโลก จะเกิดน้ำท่วมใหญ่ คนไม่ดีไม่มีศีลธรรมจะล้มตาย ส่วนคนดีมีศีลธรรมจะอยู่รอดปลอดภัยได้ ครูบาชัยวงศาพัฒนา หากเหตุภัยพิบัติร้ายแรงไม่เกิดในปีคริสตศักราช 2000 ก็จะไปเกิดในปีคริสตศักราช 2004 แทน โดยเหตุร้ายจะเริ่มต้นจากทางภาคใต้ก่อน จากนั้นก็จะลามขึ้นมาถึงภาคกลาง ภาคเหนือในที่สุด และเขตเมืองใหญ่จะอันตรายมาก จะเดือดร้อนวุ่นวายอย่างหนักไปทั่ว ไม่ต่างอะไรกับกรียุคน้อยเลยทีเดียว พระครูขันตยาภรณ์หรือครูบาคำขันติโก หลวงพ่ออยากให้สร้างพระเจดีย์สันติภาพโลก เพื่อบรรเทากรรมของประเทศชาติและของโลกที่กำลังใกล้จะตามมาทันในไม่ช้านี้ โดยพระเจดีย์สันติภาพโลกนี้กำหนดให้มีรูปลักษณะความสูงใหญ่ เท่ากับพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมทุกประการ โดยสร้างครอบดอยที่อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ เรื่องนี้หลวงพ่อเคยทำเรื่องขออุปถัมภ์การก่อสร้างไปอย่างลูกศิษย์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดก่อนๆ แต่เรื่องก็หายเงียบไปทุกที จนท้ายที่สุด หลวงพ่อจึงคิดว่าพระเจดีย์สันติภาพโลกนี้ หากทำได้ก็ทำ หากทำไม่ได้ก็คงต้องปล่อย ให้เป็นกรรมของสัตว์โลกก็แล้วกันนะจ๊ะ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน นับแต่นี้ไปคงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรมของสัตว์โลกแล้ว เปิดคำทำนายของครูบาศรีวิชัยกว่า100 ปีที่แล้วว่าแบบนี้ ตอนนี้เป็นจริงเป๊ะทุกอย่างเลย ครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาเป็นผู้มีศีลาจารวัตรที่งดงามและเคร่งครัด ครูบาศรีวิชัยเป็นที่รู้จัก และอยู่ในความทรงจำของชาวล้านนาคือการที่ท่านเป็นผู้นำในการสร้างทางขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพโดยพลังศรัทธาประชาชนเป็นจำนวนมาก ทั้งกำลังกายและกำลังทรัพย์ซึ่งใช้เวลาสร้างเพียง5 เดือนเศษโดยไม่ใช้งบประมาณของรัฐหรือส่วนราชการเลย นอกจากนี้ท่านยังทำนายบ้านเมืองในภายภาคหน้าซึ่งก็คือปัจจุบันได้ตรงอย่างน่าขนลุกความว่า ในอนาคตวัดวาอารามจะไม่ค่อยมีผู้คนเข้าไปทำบุญหรือถือศีลฟังธรรม ครกหม่องตำข้าวก็จะไม่มีคนใช้ตำข้าวอีกต่อไป ถนนหนทางก็จะราบเรียบใช้เดินทางไปมาอย่างสะดวกสบาย โรงเรียนก็จะใหญ่โต คนยากจนก็จะมีข้าวกิน คนชราก็จะใส่ฟันปลอมเต็มปาก แม่ม่ายนางสาวก็จะละทิ้งผ้าถุงหันไปสวมใส่กางเกงกันหมด ป่าช้าก็จะครึกครื้นด้วยเสียงเพลงคือเพลงแห่ศพ บางแห่งมีวงดนตรีแสดงสดๆขณะเผาศพหรือเปิดเพลงโปรดของผู้ตาย ภูเขาก็ปราศจากต้นไม้ คนเกียจคร้านก็จะมีอยู่มีกินอย่างดี คนชั่วช้าก็จะล้มตายไป มีร้านค้าขายอยู่ทั่วทุกมุมเมือง น้ำคลองซอยเล็กก็อาศัยน้ำจากแม่น้ำใหญ่ วัวควายก็จะค่อยๆสูญพันธุ์ไป คนแก่คนเฒ่าก็จะถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพัง ปูปลาก็ลดหายไปจากลำน้ำ ผู้คนต่างชอบท่องเที่ยวไปตามถ้ำและน้ำตก ผู้คนมีร่วมชุมนุมประท้วงกันอย่างมากมาย บ้านเมืองจะเกิดความระส่ำระสายวุ่นวาย เด็กๆลูกหลานก็จะดื้อรั้นไม่ค่อยเชื่อฟังผู้ใหญ่ ผู้คนไร้คุณธรรมน้ำใจก็จะมีอยู่ทั่วทุกมุมเมือง ผู้คนก็จะเป็นเสมือนภูตผีและพวกเปรตที่มีแต่ความละโมบโลภมาก ทั้งชายหญิงต่างไว้ผมยาวประบ่า ข้าวที่มีอยู่ก็ไม่ใช้ครกตำ ถนนหนทางดีแต่คนก็ไม่ใช้เท้าเดินกัน ร่องรอยของผู้คนก็คล้ายรอยงูคือล้อรถยนต์ ผู้คนก็จะเหาะเหินล่องลอยอยู่เหนือพื้นดิน ในบ้านเรือนก็มีก๊อกประปา มีน้ำกินน้ำใช้อย่างสะดวกสบาย สายไฟฟ้าสายโทรศัพท์มีโยงอยู่ทั่วไปในชุมชน คนที่มีความรู้ก็ผลิตรถแทรกเตอร์มาใช้ทำไร่ทำนา ผู้คนต่างก็มีหูทิพตาทิพย์คือโทรศัพท์โทรทัศน์และอินเทอร์เน็ต ผู้คนมีพาหนะทางรถไฟฟ้าใต้ดิน บนดิน ลอยฟ้า หรือเครื่องบิน สิ่งเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนนะ พี่น้องทั้งหลาย คำเตือนภัยพิบัติจากพระอริยสงฆ์ของไทย คำตอบจากพระอาจารย์เกษม อาจินนสีโล คำถามนี้ถามเนื่องจาก เมื่อวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2552 เวลา 2 ทุ่มกว่าๆเกือบ 3 ทุ่ม หลวงปู่พูดเปรยๆว่า อีก 3 ปี ไทยจะขาดแคลนน้ำ เพราะน้ำจืดไม่มี มีแต่น้ำเค็ม แต่ที่ไหนมีการแก้ไขก็จะมีน้ำพออยู่กันได้ ประมาณนี้ ซึ่งเราก็เคยสงสัยเล็กน้อย ก็เลยคุยกับเพื่อนๆคนโน้นคนนี้ เพื่อนคนหนึ่งก็เลยบอกให้ตั้งคำถาม ถามหลวงปู่สิ คนที่อยากรู้คงมีเยอะ จึงได้ถามคำถาม5ข้อ หลวงปู่ก็ตอบว่า การทำนายฝันพระเจ้าปเสนทิโกศล เหตุภัยพิบัติมันมีมานานแล้ว และมันก็ยังคงมีอยู่เรื่อยมา ไปไปมามาเป็นธรรมดาของมัน ไม่ถึงขนาดในหนังเรื่อง 2012 ที่มันเว่อร์แบบนั้นหรอก การขาดแคลนน้ำด้วยสาเหตุอะไร หลวงปู่บอกว่าเพราะน้ำจืดไม่มี มีแต่น้ำเค็ม เครื่องกรองน้ำเค็มเป็นน้ำจืดเดี๋ยวก็มีที่ประเทศบาเรน แต่พอถึงเวลานั้นมันใช้ไม่ได้หรอก คงเป็นเพราะสนามแม่เหล็กโลกแปรปรวน ระบบไฟฟ้าขัดข้องไปทั่วโลก และหลวงปู่ก็ยังบอกอีกว่า ไม่ต้องกังวลว่าจะตาย ได้ตายแน่ๆแหละ คนเราเมื่อหมดอายุขัย ก็ต้องตายด้วยกันทุกคน คำตอบที่4หลวงปู่บอกว่า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งทวีปอยู่ได้หมด ที่ไหนมีการแก้ไขก็อยู่ได้ อุทิศบุญต่างๆนานาเกิดปัญหาอะไร ก็ค่อยๆแก้ไขไป และถามหลวงปู่ว่ามีคนรอดเยอะไหม หลวงปู่ก็บอกว่ารอดเยอะมาก และตายก็เยอะมากเช่นกัน สำหรับผู้ที่ถือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อย่างเคร่งครัด ก็จะรอดตายด้วย มาถึงคำเตือนจากปู่อินตาทิพย์ เขาตำแยอายุ 109 ปี ปู่บอกว่าภัยพิบัติจะเกิดตามหนังสือพุทธธรรมนายไว้ จะแรงบ้างหรือเบาบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับว่าครูอาจารย์ได้ช่วยไว้หรือไม่ แต่ปลายปี 2555 ต่อเนื่องมาจนถึงปี 2556 เหตุการณ์จะรุนแรงมาก โดยเหตุ3อย่างหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง ประการแรกบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ หากละสังขารประการสอง พายุจะถล่มเมืองไทย และที่อื่นๆ ประการที่3น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในโลก หลายๆประเทศจะต้องเกิดเหมือนกัน จะรุนแรงไปเรื่อยๆ ผู้คนจะล้มตายมาก เป็นประวัติการณ์ ผู้คนจะเหลือแค่ 30% ของประชากรที่นั้นๆ ปัจจุบันนี้มีผู้คนไม่มีศีลธรรมไม่ละอายแก่บาป เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่ใช่กรรมของใครๆ แต่นี่คือวัฏจักรของโลก บ้านเมืองเจริญขึ้น แต่จิตใจมนุษย์เจริญลง ยิ่งการสมสู่มนุษย์ต่อกันเดี๋ยวนี้ ไม่มีเลือกผัวเลือกเมีย หรือลูกหลาน นี่แหละกาลียุคตามคำทำนาย ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธโคดม เหตุดังกล่าวจะเบาบางลงและสิ้นสุดในปี 2560 ผู้คนที่รอดพ้นจากภัยพิบัติ คือผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่ในศีลธรรม กตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ละอายแก่บาป จงเป็นผู้รู้ในกิเลส และผู้ตื่นจากกิเลส สุดท้ายก็ไกลจากกิเลส ภัยพิบัติที่จะเกิดเมืองไทยจะมีการเตือนภัยล่วงหน้าจากในหลวงของเรา และท่านสมิทธธรรมสโรชะ คือพูดแบบภาษาธรรม พระองค์ท่านในหลวง และคุณสมิทธมีสื่อจากผู้ดูแลมนุษย์ในโลกนี้ จะบอกกล่าวล่วงหน้าให้ผู้คนเตรียมตัวหนีจากภัยที่จะเกิด ส่วนเส้นทางหลบหนีปู่บอกว่าผู้คนจะหนีมุ่งหน้าไปทางถนนมิตรภาพ และรถจะติดมาก ผู้คนต่างแย่งกันโกลาหลน่าดู และสุดท้ายหางแถวจะหนีไม่รอดนั่นเอง สระบุรี เป็นที่ตั้งแห่งองค์พระ นั่งสูงตรงนั้นแผ่นดินจะยุบตัวลง เพราะข้างล่างเป็นบ่อน้ำใต้บาดาล ส่วนถนนที่พอจะรอดก็คือ กบิน นครราชสีมา นครนายก หรือเส้นทางอื่นๆที่ไม่ใช่มิตรภาพ แต่ส่วนมากผู้คนก็จะเลือกเส้นทางมิตรภาพมาก เพราะไปได้ทั้งเหนือและอีสาน ขอเตือนไม่จำเป็นจะต้องไปอีสานอย่างเดียวนะคะ ภาคเหนือก็ไปได้ ปู่บอกแล้วเตือนแล้วจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่บุญของเขา แต่ผู้ที่ปฏิบัติธรรมส่วนมากจะรอด แม่บอกอย่างนี้ มนุษย์จากตัวใหญ่ลงมาถึงตัวเล็ก และกำลังเปลี่ยนแปลงจากเล็กไปหาใหญ่เรื่อยๆ สังเกตจากลูกหลานจะเริ่มสูงใหญ่กว่าพ่อแม่แล้ว และค่อยเป็นค่อยไปเปลี่ยนไปตลอด คำเตือนภัยพิบัติจากพระอริยสงฆ์ของไทย ตอน เมพบพระผู้มีอภิญญามีฤทธิ์มาก ท่านฝากเตือนมาว่าเวลาของโลกมนุษย์เหลือน้อยแล้ว ก่อนปีพุทธศักราช 2560 พระผู้มีอภิญญาฤทธิ์ลูกศิษย์เรียกท่านว่าหลวงปู่ประเสริฐ หลวงปู่ประเสริฐท่านมีอภิญญาสูงมีฤทธิ์มาก เมเห็นมากับตาหลายครั้ง และลูกศิษย์ก็เห็นมาหลายคน เมื่อคุณเมไปพบท่านเมื่อไม่นานมานี้ ไปกับกลุ่มของเพื่อนคุณพ่อ วันนั้นไปกันราว10 คน พวกเรานั่งรถตู้ของเพื่อนคุณพ่อเม นั่งรถตู้จากกรุงเทพ8 นาฬิกา กว่าจะถึงสำนักสงฆ์ของท่านก็เกือบจะเที่ยง เส้นทางวกวนเหมือนเขาวงกต เพราะสำนักสงฆ์อยู่บนเขาสูง แถวนั้นเรียกว่าลำพญากลาง สูงจากพื้นดินมาก เพราะทุกคนในรถตู้รู้สึกหูอื้อทุกคน พอไปถึงก็ยังไม่พบท่านหรอก เพราะท่านอยู่ในกุฏิด้านหลัง ซึ่งห้ามไม่ให้ใครเข้า สภาพของสำนักสงฆ์เรียบง่าย มีกุฏิ2 หลัง มีวิหารเล็กๆ1 หลัง มีโรงครัวเล็กๆ1 หลัง มีห้องน้ำราว10 ห้อง ทั้งหมดมาจากเงินจากผู้บริจาคของผู้ที่มากราบท่านทั้งสิ้น เพราะหลวงปู่ท่านเคยเล่าให้ลูกศิษย์ฟัง ว่าท่านมาอยู่ที่นี้ตั้งแต่ 2502 มาตั้งแต่ที่นี่ยังเป็นป่าอยู่เลย ยังไม่มีอะไร มีแต่ป่าทั้งสิ้น พอท่านอยู่ไปอยู่มาก็มีผู้คนไปกราบไหว้ รวมคนที่ไปกราบท่านจนถึงปัจจุบันก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 100,000 คน และแล้วหลวงปู่ท่านก็เดินลงมา และตรงมาที่กลุ่มของเม หลวงปู่ท่านอายุน่าจะประมาณ 80 ปีได้ รูปร่างสูงสง่างาม ดูท่านใจดี ลักษณะการเดินของท่านดูสูงส่ง คือเดินสง่างามน่าเลื่อมใสอธิบายไม่ถูก น้ำเสียงที่นุ่มนวล ท่านบอกกับทุกคนว่าเอาละ ถึงเวลาที่ฉันจะบอกเรื่องสำคัญแล้วนะ ทุกคนตั้งใจฟังให้ดีๆ แล้วไปเตือนผู้คนและคนอื่นๆ ท่านก็เริ่มเทศนาว่า แท้จริงประเทศไทย และทุกประเทศทั่วโลก น่าจะพบกับความหายนะครั้งใหญ่ จากภัยธรรมชาติใหญ่ ซึ่งผู้คนต้องตายเกือบหมดโลก ตั้งแต่ปี 2545 แต่ที่มันไม่เกิด ก็เพราะว่ามีผู้ทรงอภิญญา อิทธิฤทธิ์หลายท่าน รวมไปถึงเทวดาผู้รักษาโลกมนุษย์ ช่วยกันอธิษฐานจิตให้เหตุการณ์ผ่านพ้นไปก่อน ซึ่งในความจริงมันได้แค่เลื่อนออกไปเท่านั้น ยังไงยังไงเหตุการณ์ภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ และความหายนะครั้งใหญ่ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นับตั้งแต่เวลานี้ปี 2552 แรงอธิษฐานมันหมดกำลังลงแล้ว และจะไม่สามารถอธิษฐานเลื่อนได้อีก ต่อจากนี้ไป ภัยธรรมชาติและความหายนะครั้งใหญ่ จะค่อยๆปรากฏตัวเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น โดยเริ่มทีละน้อยจากปี 2552 เป็นต้นไป จะค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้น รุนแรงขึ้น สารพัดภัยธรรมชาติ แผ่นดินไหว พายุ ภูเขาไฟระเบิด น้ำทะเลสูงท่วมแผ่นดิน หมู่เกาะทั้งหมดจะจมใต้ทะเลทั้งหมด และสารพัดอย่างจะประดังประเดเข้ามา ทุกอย่างจะจบสิ้นก่อนปี 2560 มนุษย์ที่ศีลไม่ครบ จะถูกภัยธรรมชาติใหญ่ฆ่าชีวิตทั้งหมด และมนุษย์ที่รอดชีวิตก็มีไม่กี่คน และคนที่รอดชีวิตส่วนมากจะเสียสติ เพราะตกใจกับเหตุการณ์แบบสุดชีวิต หลวงปู่ยังบอกอีกว่าเอาอย่างนี้นะกันนะ คนจะตายกันเกือบหมดโลกเลย แต่ประเทศไทยจะเหลือมากที่สุด คือรอดประมาณ 20-30% ของประชากรไทย ไปคำนวณกันเอาเอง พูดง่ายๆตายเกือบหมดประเทศนั่นแหละ จะเหลือแค่คนดีมีศีลธรรมจริงๆเท่านั้นเอง หลังปี 2560 เป็นต้นไป มนุษยชาติจะเข้าสู่ยุคใหม่ เรียกว่ายุคศิวิไล เนื่องจากคนไทยจะเหลือมากที่สุด ต่อไปประเทศไทยจะได้เป็นมหาอำนาจ และเป็นศูนย์กลางของโลก ซึ่งเข้าสู่ยุคศิวิไล ผู้คนยุคนั้นจะเปลี่ยนทัศนคติในการดำเนินชีวิตใหม่ทั้งหมด ในยุคนั้นผู้คนจะไม่สนใจเงินทองอีกเลย แต่จะมาแข่งขันในเรื่องของการบำเพ็ญบุญกุศล ท่านว่าเวลาของโลกมนุษย์เหลือน้อยแล้ว เหตุการณ์มันกำลังจะมาถึงแล้วนะ จะทำอะไรก็รีบๆทำ เลิกใช้ชีวิตแบบโง่เขลาเบาปัญญาเสียที สิ่งที่จะติดตัวเราไปมีเพียงบุญบาปเท่านั้น จำไปบอกต่อๆกันด้วย ลูกหลาน ขอให้เอาชีวิตรอดให้ได้ ฉันก็มีเรื่องจะบอกเท่านี้ เจริญพร ทุกคนก็กราบด้วยความกลัวใจวิววิว บอกไม่ถูก